สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Core Keeper หนึ่งเช่นเคยนะครับผม ในสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอัปเดตของ สาม บอสยักษ์กันนะครับผม ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างนะครับผม มาอย่างตัวแรกเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดเลยนั่นเองนะครับผม นั่นก็คือเป็นบอสนกอาซิออนนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สถานที่ในการเกิดของบอสนกเนี่ย ตรงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเลยนะทุกคน คือถ้าเกิดว่าดูใน map นะครับทุกคน ก็คือทุกคนจะเห็นใช่ไหมว่า ไอ้ตรงรังของบอสนกเนี่ย มันจะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กลงนะครับ นี่ลองดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมทุกคน มันจะเล็กลงนะครับ นี่ ถ้าเกิดเมื่อก่อนเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็คือเล็กเหมือนกับรังนกเลยนะทุกคน แล้วก็ในรอบๆของอ่าที่ spawn บอสนะครับ มันก็จะมีสถานที่แบบนี้อยู่ครับ แป๊บหนึ่งนะทุกคน มันจะมีพวกดอกไม้เกิดด้วยนะทุกคน เนี่ยระวังด้วยนะครับ ดอกไม้เยอะมากนะครับ นี่ดอกไม้พวกนี้นะ แล้วก็มันจะมีสถานที่แบบนี้อยู่ทุกคน นี่ผมพูดซ้ำหลายรอบแล้วเนี่ย <laughs> ไปไม่ถึงเลยที ดูดิ ดอกไม้เยอะแค่ไหนอะคือมันจะแบบเป็น mini dungeon แล้วกันนะ มันจะอารมณ์แบบคล้ายๆเขาวงกตอะไรแบบนี้นะครับ คือมันจะมีสถานที่แบบนี้ครับ นี่มันจะแบบมีซากโบราณสถานอะไรแบบนี้อยู่นะครับ รอบๆของที่ spawn บอสนั่นเองนะครับ นี่ดูในแผนที่ก็ได้นะ มันจะมีอยู่จุดตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มี ซึ่งถ้าเกิดผมคิดไม่ผิดนะ ไอ้ตรงที่ผมยังไม่ได้ไปเนี่ย ก็น่าจะมีจุดแบบนี้เหมือนกันนะครับ จุดที่เป็นแบบร่องรอยอารยธรรมอะไรแบบนี้นะครับ น่าจะมีนะ แล้วก็ทุกที่ของบอสยักษ์เนี่ย มันก็จะมีที่วาร์ปอยู่นะทุกคน แต่ว่าสำหรับบอสอาร์ซิออนเนี่ย ผมทำเป็นไอ้ประตูมิติเอาไว้นั่นเองนะครับทุกคน ขี้เกียจหานะทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ เป็นป่ารกทึบอะไรแบบนี้ สำหรับวิธีการเข้าไปก็ง่ายๆทุกคนตีกำแพงเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีกำแพงพิเศษอะไรนะ ที่เราไม่สามารถทำลายได้นะครับ มันก็เป็นกำแพงทั่วไปเลยนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างของบอสนกอาซีออนนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ นั่นก็คือรูปลักษณ์ของบอสนั่นเองนะทุกคน คือบอสนกอาซีออนเนี่ยมีรูปลักษณ์ที่ อ่าปรับใหม่นะครับ ค่อนข้างดูดีมากๆเลยนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม มาทุกคนเดี๋ยวเราก็ spawn บอสเลยแล้วกันนะครับ ก็วางไข่เหมือนเดิมนะ แป๊บนึงนะ เปลี่ยนชุดแป๊บนึง นี่ต้องชุดขุดเลยนะ เพราะว่าวันนี้จะใช้ สตอร์มบริงเกอร์ นั่นเอง นี่ทุกคนเห็นไหมแอนิเมชันลงมาก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็รูปร่างของนกก็เปลี่ยนไปด้วยนะทุกคนดูดิ เฟี้ยวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ทั้งสกง skill นะ นี่ดูดิ โหออร่าแบบกระจุยกระจายนะทุกคน อย่างเฟี้ยวดู <laughs> แค่นี้แล้วกัน ไป เดี๋ยวขออนุญาตจัดการมันก่อนนะทุกคนนี่เลย จืด เรียบร้อย กล่องลอยแน่เลย นั่นไง ไปเก็บของกัน โอเคทุกคนสำหรับบอสนกอาซิออสก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปบอสตัวต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนสำหรับบอสตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือเป็นบอสยักษ์โอโมรอสนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับบอสตัวนี้จะอยู่ที่ทะเลใต้น้ำนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดของเขาก่อนแล้วกันนะครับ ในแผนที่เนาะ นี่เลยทุกคน เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแค่วงข้างนอกเฉยๆนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะคล้ายเป็นรูปแบบของเขาวงกตแล้วนะทุกคน มันก็จะมีความซับซ้อนในการเข้านะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาจากทางเรือเท่านั้นเนาะ แต่เหมือนเดิมทุกคนเหมือนกับไบโอมอาซิออสเลยนะครับ กำแพงพวกนี้นะครับสามารถพังได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นกำแพงปกติของไบโอมนั่นเองนะทุกคน เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ เป็นกำแพงปกติเลยนะครับผม อืม มันไม่ได้แบบแข็งแรงหรืออะไรนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงของที่ spawn บอสนั่นเองนะครับ โอเค มาถึงนี่ทั้งทีนะครับ เดี๋ยวเรา อ่า สู้กับบอสสักนิดนึงแล้วกันนะ มา สู้เลย ตกปลา แต่ได้หมึกยักษ์ <laughs> มาดูกันนะครับว่าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ แต่ตอนที่เล่นดูในตอนนี้เนี่ยเหมือนเกมมัน smooth มากขึ้นนะ โอ้ทุกคน อันนี้ผมคิดไปเองปะ ตามันกระพริบ กระพริบด้วย เมื่อก่อนมันกระพริบป่าวะ เนี่ยเห็นปะกระพริบปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลยนะทุกคน อันนี้ต้องระวังดีๆนะ ดูไปดูมาเนี่ยเดี๋ยวตายได้เลยนะครับ เนี่ยมีตากระพริบกระพริบด้วย <laughs> โอเคผมขออนุญาตจัดการก่อนแล้วกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะตุยเองนะ เร็วรีบๆฆ่าเร็ว ไม่งั้นเดี๋ยวจะตาย โอเค สำหรับบอสตัวนี้ก็น่าจะเพิ่มมาแค่นี้นะครับ นั่นก็คือเพิ่มมาแค่ อ่า ที่ตั้งที่มีการอัปเกรดแล้วกันนะ เออ เพิ่มแบบใหญ่กว่าเดิมนะครับ แล้วก็เป็นรูปทรงที่เหมือนกับเขาวงกตประมาณนั้นนะครับผม โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปบอสยักษ์ตัวสุดท้ายกันเลยนะครับผม โอเคครับทุกคน สำหรับบอสตัวสุดท้ายของเรานะ นั่นก็คือบอสยักษ์ลาอาคานั่นเองนะทุกคน สำหรับที่ตั้งนะครับ สำหรับบอสลาอาคาเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเหมือนกันนะ เห็นไหมทุกคน รอบๆเนี่ยก็จะเป็นกำแพงของอารามนะครับ ที่เป็นสีออกม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินอันนี้นะครับ แล้วก็พอมาถึงชั้นนอกนะครับ นี่ก็คือตรงเมาส์ผมเนี่ยเนาะ ตรงนี้นะครับก็จะล้อมไปด้วย อ่า เหมือนกับเป็นห้องอารามอีกทีหนึ่งนะทุกคน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีอยู่รอบๆนะครับ แล้วก็จะมีแมลงระเบิดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น อ่า monster ที่เป็นมัมมี่นะทุกคน เออ มีอยู่ด้วยนะครับ ค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วตลอดทางที่ผมมาเนี่ยครับ ตามที่เมาส์ผมชี้เลยนะทุกคน คือมีแมลงระเบิดเนี่ยตลอดทางเยอะมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีนะ แต่ในเนี้ยเยอะมากเลยนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ สำหรับรอบๆเนาะ นี่ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของอารามที่อยู่รอบๆก่อนแล้วกันเนาะ ทุกคนจะได้เห็นภาพนะครับ นี่เห็นปะทุกคนเห็นไอ้พวกแมลงระเบิดปะอยู่ข้างนอกนะครับ ที่จริงอะมันอยู่ข้างในด้วยนะทุกคนแต่ผมจัดการได้หมดแล้ว แล้วก็นี่มาทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบห้องอารามแบบนี้นะครับ นี่เห็นปะมี monster ที่เป็นมัมมี่อยู่ด้วยนะครับ ที่จริงอะมีเยอะมากเลยนะสี่ห้าตัวเลยนะครับ ต่อห้องอะเนาะ ตรงนี้ผมก็จัดการไปบ้างแล้วนะครับ นี่รอบนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสู้กับบอสลาอาคาดูแล้วกันนะครับ ว่าจะมี movement เปลี่ยนหรือเปล่านะ แต่เราที่อัปเดตมาเนี่ยก็คือไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ แต่มาถึงนี่ทั้งทีนะทุกคน ขอลองจัดการหน่อยแล้วกันนะ เผื่อได้ของอะไรใหม่ๆ drop นะครับผม มาลองเลยแล้วกัน มาเปลี่ยนชุดก่อน <laughs> กินข้าว มาเลย ไหนดูซิมี movement อะไรเปล่า รู้สึกว่าบอสอ่าลาอาคากับโอเวอรอลเนี่ย เวลาจะปล่อย skill เนี่ย ตาจะกระพริบนะครับ แบบกระพริบปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลยนะทุกคน เดี๋ยวคอยดูนะ โอ้โห ไม่ไม่นี่ทั้งทีไม่โผล่ทีนี่นี่ดูนะนะ นี่ตากระพริบเห็นปะ <laughs> ผมเพิ่งมาสังเกตนะทุกคน ที่จริงน่าจะมีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งมาสังเกตนะ มาเด้มาเด้อุ้ย ตกใจ อุ้ยโดนอีกแล้ว <laughs> มาอุ้ย มันเอาแมลงออกมาเหรอ ใช่ปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ เรียบร้อยทุกคน เช็คของ โอ้โหวันนี้โคตรเกลือเลยเนี่ย <laughs> โอเค โอเคครับทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตบอสยักษ์ทั้งสามตัวนะ ส่วนมากเนี่ยจะอัปเดตเกี่ยวกับสถานที่ที่มัน spawn มากกว่าเนาะ นั่นก็คือมีพวกสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับที่แบบว่าเพิ่มเติมเป็นพิเศษเนาะ นั่นก็คือเป็นบอสของ อาร์ ซี ออน นั่นเอง รู้สึกว่าตอนที่ปล่อย skill เนี่ยสวยมากๆเลยเนาะ แล้วตอนที่เรียกเจ้าบอสนกลงมาเนี่ยก็มีแอนิเมชันที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการเปลี่ยนแปลงของสามบอสยักษ์นะครับผม โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าๆด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม